สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้นะคะพามาเอ่อศาลเจ้านะคะที่สวยงามนะคะประดิษฐานของเทพเจ้าขุนศึกศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดูดิคะทางเข้าสวยมากเลยค่ะทางเข้าเขียนว่า เอ่อเป็นศาลเจ้าเทพเจ้าห้าพระองค์นะคะอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวไต้หวันนะคะ โหวหวังเอี้ยศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะและเทพเจ้าองค์อื่นๆนะคะ อยู่ใกล้กับเมืองโบราณเลยค่ะที่ฉันมาเนี่ยก็ขึ้นรถสองแถวนะคะที่เขียนว่าบางปู นะคะ ก็จะเข้ามา ก็เดินเข้ามานะคะเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็ประมาณจากทางปากทางนะคะทางเข้ามานะคะ จากป้ายรถเมล์นะคะก็ประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรอะค่ะประมาณนี้แหละค่ะอ่ะเราก็จะเข้ามาก็จะเห็น วัด ศาลเจ้าสวยมากๆเลยค่ะลองดูสิคะอันนี้เขามีเทศกาลโคมไฟนะคะ จากวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบกุมภานี้นะคะ ที่จะหมดเทศกาลโคมไฟนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สถานที่นี้กว้างขวางมากๆเลยค่ะ อยากจะเล่าประวัติ คร่าวๆนะคะ ของที่นี่นะคะเขาบอกว่าศาลเจ้าที่เนี่ยนะคะเป็นสายสัมพันธ์ไทยจีนอันแน่นแฟ้นมายาวนานนะคะแล้วก็เอ่อเชื้อสายจีนที่อยู่ที่นี่นะคะเขาจะศรัทธาในการ กราบไหว้องค์เทพเจ้านะคะโดยเฉพาะช่วงปีใหม่ของจีนนะคะแล้วก็มาขอพรแก้ปีชงกันนะคะ ที่นี่จะกว้างขวางและสวยมากๆเลยค่ะก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนบนเนื้อที่ถึง ยี่สิบหกจุดห้า ไร่เลยนะคะโดยมีต้นแบบ จากศาลเจ้าของมูลนิธิ หนานคุนเซินไต้เทียนฟู่ที่ไต้หวันเลยค่ะซึ่งเป็นศาลที่ประทับของเทพเจ้า โงหวังเอียที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของประเทศและยังใช้สถาปนิกชาวไต้หวันในการออกแบบศาลแห่งนี้ด้วยค่ะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะดูสิคะบรรยากาศรอบๆนอก สวยจริงๆเลยค่ะ นะคะแล้วก็ศาลนี้นะคะ เอ่อ ได้มีการออกแบบมีเทพเจ้าโงหวังเอี้ยหรือเทพเจ้าแห่งห้าตระกูลนะคะได้แก่เทพเจ้าตระกูลลี้ตระกูลฉีตะ เทพเจ้าตระกูลอูเทพเจ้าตระกูลจูและเทพเจ้าตระกูลฟ่าน เรียกรวมตัว กันว่าอูฝูเสียนซุยตามตำนานนะคะกล่าวว่าเป็นยอดขุนพลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน จะ จนถึง ความดีที่เลื่องลือไปจนถึงสวรรค์เลยล่ะค่ะ เชื่อกันว่าหากได้มาบูชาโงหวังเอี้ยจะช่วยคุ้มครองให้ชีวิตร่มเย็นนะคะ ประสบความสุขและความเจริญรุ่งเรือง อธิษฐานสิ่งใดก็จะได้สมดังปรารถนาเลยล่ะค่ะ นี้ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเทพเจ้าทุกๆพระองค์ที่อยู่ที่นี่นะคะ นี่อยากให้เพื่อนๆชมบรรยากาศภายนอกนะคะ ว่าเขาสถาปัตยกรรมแบบจีนเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ เขาแบบเข้ามาครั้งแรกรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ในความโอ่อ่าอลังการมากๆเลยนะคะ เขาตกแต่งได้อย่างสวยจริงๆเลยค่ะ ยิ่งเข้ามายิ่งความรู้สึกของความอลังการและความศักดิ์สิทธิ์นะคะของที่นี่นะคะ ใครที่อยู่แถวสมุทรปราการใกล้ๆ ยังไม่เคยเข้ามาก็มาเที่ยวกันได้นะคะ เขามีเอ่อให้แก้ปีชงด้วยค่ะที่ไม่ต้องไปเดินทางไปไหนไกลๆเลยค่ะ ถ้าใครอยู่แถวสมุทรปราการนะ ก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ และช่วงนี้มีเทศกาลโคมไฟสวยๆที่เขาประดับประดาทั่ววัดนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ เข้ามาแล้วร่มรื่น ที่ดิฉันมานั้นตอนช่วงประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ดีมากๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ นี่ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบนอกไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเดี๋ยวจะรอจนกระทั่งค่ำมืดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูโคมไฟจะสวยมากนะคะ ที่นี่มาถึงนะคะ เขาจะให้เราเอ่อไหว้นะคะ มีทั้งหมด เก้า จุดนะคะ ก็จะเข้าไปก็บอกเขานะคะว่าเขาจะมีดีมากๆเลยค่ะ มีนักเรียนคอยให้คำแนะนำนะคะ ว่าเราจะไปไหว้จุดไหนก่อนยังไง มีหนังสือแจกด้วยนะคะ หนังสือแจกฟรีนะ มีทั้งภาษาจีนและภาษาไทยเลยนะคะ นี่ก็ไปเอามาเล่มหนึ่งนะคะ <laughs> ดีมากๆเลยค่ะ เป็นประวัตินะคะ ดีจริงๆเลยค่ะ ของฝ่ายนะคะ ดีจริงๆเลยค่ะ ลองมาเข้ามานะคะ ใครได้แวะเวียนผ่านมาแถวสมุทรปราการอย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาสักการะบูชาศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ นี่ดิฉันก็มาครั้งแรกเลยนะคะ ทั้งๆอยู่สมุทรปราการมาเกือบสิบปีแล้ว แต่ไม่เคยเข้ามาเลยค่ะ ดูสิคะ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองจีนเลยเลยค่ะ สวยมากๆ จะมีเอ่อ อัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้ที่ประเทศไทยนะคะ ที่นี่นะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ แต่เพิ่งมาสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นภายในเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่เองค่ะ ภายในศาลเจ้าประ ประดับตกแต่งในสีมงคลแดงทองสุดอลังการใช่ไหมคะ มีสัตว์มงคล หงส์และมังกร รวมถึงตัวละครในนิทานพื้นบ้านจีนกระจายอยู่ทั่วชายคานะคะ ชายคาแต่งไม้แกะสลัก ลงรักปิดทองนะคะ ด้านหน้ามีสิงโตคู่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ แกะสลักจากหินหยกเขียวที่เมื่อกี้ทางเข้านะคะ เพื่อนๆคงจะจำได้เนาะ แล้วก็นำเข้าจากประเทศจีนนะคะ ได้รับการปลุกเสกคาถาศักดิ์สิทธิ์จากนักพจน์ในลัทธิเต๋าที่เชื่อกันว่านะคะ สิงโตคู่ช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้าย พูดผีปีศาจและอาถรรพ์ทั้งปวงได้ ภายในมีเทพเจ้าหลายองค์เลยนะคะ มีลำดับการไหว้คือเริ่มต้นจากไหว้ฟ้าดิน เทพโงหวังเอี้ย เทพจงเจีย จอหวิน เทพเฉินหวงเหยอ เจ้าแม่เต๋า และโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ องค์แปะกงและศาลเจ้าแม่บังเกิดเกล้า
นะคะ อันนี้
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ
คือยังไม่เห็นไฟ นะ เดี๋ยว พอพระอาทิตย์ตกดินก็ถึงจะได้เห็นนะคะ อันนี้ยังเป็น ยังช่วงเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย เดี๋ยว ที่นี่จะเปิดโคมไฟจะจะมืดนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดเป็นโคมไฟที่สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเลยอยากจะเก็บบรรยากาศ มาให้ดูทั้งตอนตอนเย็นนะ แล้วก็เดี๋ยวมืดแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นโคมไฟสว่างไสว ทั่วเลยนะคะ ดูนะคะ อยากเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะ สวยมากๆเลยแล้วค่ะ ที่นี่ให้บรรยากาศเหมือนเนี่ยมาเมืองจีนเลยค่ะ นะ เหมือนมา ที่เมืองจีนเลยนะคะ มีโอกาสผ่านมาแถวสมุทรปราการนะคะ เลย เอ่อเมืองโบราณมาไม่ไกลเองค่ะนะคะ เนี่ยเลยเมืองโบราณมาไม่ไกลเลยค่ะ เลยมานิดนึงนะคะ ก็จะเห็น เป็นเอ่อมีป้ายเขียนว่า ศาลพระพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สถานที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ กว้างมากแล้วก็บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น กว้างขวาง ให้ความรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อน นี่นะคะ ที่นี่ก็ มีเอ่อจัดจนถึงเอ่อวันที่ ยี่สิบ กุมภานะคะเพื่อนๆมีโอกาสก็มาแวะมาสักการะบูชานะคะ มาชมโคมไฟสวยๆนะคะ ถ้ามาก็มาในช่วงเอ่อค่ำๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะกำลังดีเพื่อจะได้มาชมบรรยากาศทั้งกลางวันแล้วก็ตอนที่เขาจุด เป็นโคมไฟนะคะกลางคืนจะสวยมากเลยค่ะ
โคมไฟรูปเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ แล้วก็มีมังกรด้วยค่ะ เดี๋ยวพอ มืดหน่อยก็จะสว่างไสวเลยค่ะ วันนี้ก็ได้ให้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สวยจริงๆเลยใช่ไหมคะ
คนกำลังจะเริ่มทยอยมานะคะ เพื่อมาดูโคมไฟนะคะ เดี๋ยวไฟจะเปิดตอนช่วงเย็นๆมืดๆนะคะ ถึงจะเห็น ไฟสวย
โคมไฟรูปเสือนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ดูเด่น มากๆเลยค่ะ นี่ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เขาทำสวยจริงๆเลยค่ะ
อืม ปีเสือ ก็มีเสือโคมไฟเสือนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เราถ่ายตอนช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวรอเวลา ท้องฟ้ามืดแล้ว ก็จะเปิดไฟที่เป็นโคมนะคะ ก็จะเห็นสว่าง อันนี้เราถ่ายเก็บบรรยากาศตอน ที่ ยังเป็น ตอนเย็นอยู่นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คลิปนี้เลยจะยาวสักนิดนึงนะคะ ไหนๆมาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มาก็จะได้เห็นบรรยากาศรอบด้านด้วยนะคะ แล้วก็ต้อง เอ่อ ถ้าพูดภาษาจีน ชื่อภาษาจีนอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ นะคะ คืออยากให้รู้ประวัติคร่าวๆนะคะ นางฟ้าไล่ลำ ให้เทพเจ้าได้ชื่นชมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ความร่มรื่น ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ช่วงเย็นนี่นะคะ ไป กำลังเริ่มเปิดโคมไฟแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ เริ่มเปิดแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ เริ่มเปิดโคมไฟแล้วนะคะ บรรยากาศตอนช่วง เปิดโคมไฟกับ เหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ